ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบนอริช เทรนต์โซโบสไลลุ้นฟิตบู๊บอลถ้วย ฟันฉับสกอร์ หงแดงลิเวอร์พูลคาดจะหมุนเวียนแข้งสำรองลงสนาม โดยจะมีดาร์วิน นูนเญซนำปิดสกอร์ และต้องลุ้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและโดมินิค โซโบสไลจะฟิตทันช่วยทีมหรือไม่ เกมเปิดบ้านพบนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเทียบฟอร์มและองค์ประกอบทีมแล้วทัพหงแดงเป็นต่อหลายขุม ตามลุ้นได้ในศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษรอบ 4 วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 1 เวลา 21:30 น.ปรีวิวฟุตบอล FA คัพอังกฤษรอบ 4 วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2564 ลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกปะทะนอริชซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 1 สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลจะลงสนามนัดแรกนับตั้งแต่ทราบข่าวสะเทือนแคมป์เมื่อเจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลาตำแหน่งหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยมีคิวเล่นบอลถ้วยเก่าแก่ในบ้านพบนอริชทีมจากแชมเปี้ยนชิพซึ่งพวกเขาผูกปีคีไร้พ่าย 18 หนติดต่อกันทุกรายการ ชนะ 16 เสมอ 2 ลิเวอร์พูลความพร้อมก่อนแข่งบอสคล็อปเผยข่าวดี 3 เด้งนอกจากแอนดรูโรเบิร์ตสันหายเจ็บไหล่พร้อมลงสนามยังได้ทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็กขวา ท่านรองและโดมินิค โซโบสไลมิดฟิลด์ฮังการียนคืนความฟิตมีลุ้นลงเคาะสนิมช่วงใดช่วงหนึ่งของเกม แต่ในรายวาตารุเอนโดยังติดภารกิจกับทีมชาติญี่ปุ่นลุยศึกเอเชียนคัพโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์อียิปต์เจ็บจากศึกแอฟคอนกลับมารักษาตัวตลอดจนตัวเดี้ยงรายอื่นๆทั้งเจลมาติบเบนโดกสเตฟานบายสติดเตียโกอัลคันตาราและคอสตาซิมิคาสยังวืดต่อไป นอริชซิตี้ด้านเดวิด วากเนอร์นายใหญ่นอริชที่เป็นเพื่อนสนิทของคล็อปด้วยนั้นไม่มีแข้งติดทีมชาติแต่ต้องเสียแดนนี่บาร์ตเซนเตอร์แบ็กเจ็บมาจากนัดรีเพย์รอบก่อนที่พบบริสตอลโรเวอร์ตลอดจนจอร์จซาเจนและจอห์นโรต่างโดนเปลี่ยนออกในเกมลีกแพ้ลีดยังไม่ฟื้นวืดทิพเยือนเมอร์ซี่ไซด์กระนั้นข่าวดีคือแกรนแฮนลี่กองหลังตัวเก่าพร้อมคัมแบ็ก นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 ควีวิน เคลเลเฮอร์ โจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดแอนดรู โรเบิร์ตสัน เคอร์ติส โจน อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก เดียโก้ โชตา โคดี้ กักโบ ดาวิน นูนเยส นอริช 4-2-3-1 แองกัสกัน แจ็ค สเตซี เชน ดัฟฟี่ แกรนท์ เฮนรี่ ดิมิทริส จานูลิส เคนนี่ แม็กลีน มาเซลิโน นูนเยส โอเนล เออร์นันเดส กาเบรียล ซาร่า บอคา ซาอินส์ อดัม ไอดา ความน่าจะเป็นของเกม ลิเวอร์พูลเหนือกว่าครบวงจรอยู่แล้ว ท่ามกลางข่าวร้ายเจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลาล่วงหน้ายังน่าจะสร้างแรงกระตุ้นใหม่สู้เพื่อนาย โดยมีนอริชเป็นเหยื่อรายแรก ยิ่งถ้าเม็ดแรกมาไวมีสิทธิ์ไหลรัวๆ ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะนอริช 4-0 บารมีเจอร์เก้น คล็อปป์ตั๋วนัดสุดท้ายคุมลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ราคากระฉูดทะลุล้าน ผลพวงหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ได้ส่งผลให้แมตช์รูดม่านพรีเมียร์ลีกซึ่งเตะในถิ่นแอนฟิลด์พอดีพบกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพิ่มมูลค่าล่าสุดถึงตัวเลข 24,120 ปอนด์เลยทีเดียวสำหรับเรทค่าตั๋วดังกล่าวเป็นที่นั่งโซนเซ็นทรัลรองซ้ายโลเวอร์ซึ่งถือว่าดีที่สุดอยู่บริเวณกึ่งกลางสนามไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไปและยังมีท่าทีว่าอาจจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกต่างหากอย่างไรก็ดีต่อให้ราคาแพงกระฉูดเกินกว่าหน้าตั๋วสักกี่เท่ายังเชื่อว่าจะมีแฟนบอลพร้อมเปย์ไม่ต่างจากแมตช์ส่งท้ายซีซั่น 2018-2019 และ 2020-2021 ซึ่งบังเอิญเล่นในบ้านเจอวูฟเหมือนกันด้วย เนื่องจากมีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวนั่นเอง ไม่ใช่แค่เจอร์เก้น คล็อปป์ลิเวอร์พูลซอเสีย 3 สตาร์หลังจบซีซั่นมีการวิเคราะห์กันว่าลิเวอร์พูลอาจเสีย 3 สตาร์ที่ซอแววย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะส่งผลเสียต่อทีมมากขึ้นไปอีก นอกเหนือจากการปราศจากยอดกุนซือชาวเมืองเบียร์ สำหรับ 3 ดาวเตะดังกล่าวประกอบไปด้วยโมซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ซึ่งน่าจะถึงเวลาตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์หลังตกเป็นเป้าหมายสำคัญของสโมสรในซาอุดิอาระเบีย นอกจากนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ก็เป็นอีก 2 รายที่เหลือสัญญากับสโมสรแค่ปีเดียวจนถึงปี 2025 และอาจย้ายสังกัดได้เช่นกัน เป็นที่มองกันว่าแม้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษจะเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลแต่ในวัยฉกรรจ์ 25 ปีและอยู่ในช่วงพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรุดหน้า น่าจะทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่จนยากที่เจ้าตัวจะคิดรับใช้สโมสรต่อไปจน retire ในรายของฟาน ไดค์ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลังย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี 2018 ถึงขณะนี้กัปตันหงส์แดงมีอายุ 32 ปีแล้ว จึงอยู่ในช่วงปลายทางอาชีพสำหรับการค้าแข้งในระดับท็อปและอาจต้องย้ายออกไปโดยเรดแมชชีนน่าจะลงทุนมองหาแผงหลังคนใหม่ให้ย้ายมาเป็นอนาคตของสโมสร สตีเฟน วอร์นอกอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์สองนักเตะหงส์แดงจะมีอนาคตไม่แน่นอนหลังจากกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์อำลาทีม วอร์นอกกล่าวว่านักเตะคนหนึ่งที่เข้ามาในความคิดทันทีคือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อนาคตของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะเป็นอย่างไรผมคิดว่ายังมีผู้เล่นคนอื่นๆที่มีสถานการณ์ที่น่าสนใจและผู้คนอาจจะหัวเราะเยาะผมเมื่อผมพูดแบบนี้ ผมคิดว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นอีกคนที่อนาคตไม่แน่นอนเพราะตำแหน่งไฮบริดที่เขาเล่นอดีตกองหลังลิเวอร์พูลกล่าว ซาลาห์และอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถือเป็น key man ทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลมาตลอดในยุคคล็อปป์โดยทั้งคู่ช่วยกันพาพลพรรคหงส์แดงเดินหน้ากวาดความสำเร็จมากมายทั้งในและนอกประเทศรวมถึงเป็นนักเตะที่สาวกเดอะคอปชื่นชอบอย่างมาก สำหรับคล็อปป์เพิ่งออกมาประกาศเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งนายใหญ่ลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นสกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกรายงานว่า ครั้งหนึ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเองก็ตัดสินใจที่จะก้าวลงจากตำแหน่งไปแล้วแต่เขาก็เปลี่ยนใจในที่สุดมันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ไหม เจอร์เก้น คล็อปป์ตอบไม่และไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนใจผมได้อีกแล้วล่ะแบบนี้จบแบบไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเพราะบอสเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนแน่นอนและครั้งนี้ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเคารพการตัดสินใจของบอสเพราะนี่คือสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่ามันดีกับเขาและสโมสรแห่งนี้หวังว่าจากนี้เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์กันอีกครั้งในฤดูกาลนี้สำหรับเส้นทางที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับ เรื่องนี้ยังไงนะครับน่าสนใจจริงๆเพราะเราต่างก็รู้อยู่แล้วว่าผู้เล่นบางคนนับถือคล็อปเป็นเหมือนพ่อคนที่สองเลยและมีวันนี้ได้เพราะคล็อปให้โอกาสเชื่อว่าจากนี้พวกเขาจะใส่กันเต็มที่ในส่วนที่เหลือในฤดูกาลนี้ไปจนจบอย่างแน่นอนนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงการเผชิญหน้ากับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับและเขาจะนำประสบการณ์ใดๆจากฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มาใช้หรือไม่ ผมไม่คิดถึงมันถ้าพูดตามตรงเพราะว่าเรายังห่างไกลจากการลุ้นนัดสุดท้าย 4 รายการเราผ่านเข้าชิงชนะเลิศไปแล้วหนึ่งแต่เราเรียนรู้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่จะวางแผนต่อไปหากคุณยังไม่ได้เล่นเกมแรกเลยทุกรายการไม่ได้สร้างไว้เพื่อให้ใครบางคนชนะหมดนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะจำนวนเกมตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าหากเราชนะในวันอาทิตย์แน่นอนว่านัดชิงชนะเลิศคือวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์และหลังจากนั้น 3 วันหลังจากนั้นคือเกม FA คัพรอบต่อไปมันเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรให้เรียนรู้เกี่ยวกับมัน คำถามจะตามมาถ้าเราทำเรื่องนี้ได้อีกครั้งและผ่านเข้าชิง 3 รายการซึ่งอีกครั้งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นธรรมชาติของเรื่องนี้หลังจากนั้นทุกคนจะถามว่ามันหมายความอย่างไรในปีหน้าและอะไรทำนองนี้ เพราะหลังจากที่เราทำอย่างนั้นแน่นอนว่าหลังจากนั้นมันไม่ดีนัก แต่นั่นมีเหตุผลมากมาย และมีแค่1 ใน 500 เหตุผลที่เราเคยเล่นนัดชิงชนะเลิศทั้งหมด และได้ลุ้นในลีกจนถึงวันสุดท้าย ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ตอนนี้เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราก็มีความสุขที่ผ่านเข้าไปเล่นเข้าชิงหนึ่งรายการ และมันเป็นรายการใหญ่ การตอบสนองในห้องแต่งตัวดีมากๆ มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่ได้เห็นว่ามันมีความหมายต่อเด็กๆ มากแค่ไหน ผมไม่มีคำถามในเรื่องนี้เลยจริงๆ ผมเพิ่งพูดเรื่องนี้ก่อนเกมที่ชัดเจนว่ามันมีความหมายกับฟูแล่มทุกอย่าง และถ้ามันมีความหมายมากเพียงใดเราต้องแสดงมันให้เห็นในสนาม และนั่นคือสิ่งที่ผมเห็น ซึ้งใจไม่หายโปเชตติโน่เผยคล็อปคนแรกส่งข้อความหาตนตอนโดนสเปอร์เด้ง เมาริโซ โปเชตติโน่ผู้จัดการทีมเชลซีเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปคือคนแรกที่ส่งข้อความมาหาตน ในตอนที่ตนโดนท็อตแนมฮอสเปอร์ปลดออกจากการเป็นกุนซือ คล็อปประกาศว่าเขาตัดสินใจลาออกจากการเป็นนายใหญ่ของลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ภายหลังอยู่กับทีมมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 ซึ่งข่าวดังกล่าวทำให้หลายคนตกใจมากๆ และออกมายกย่องกุนซือชาวเยอรมันกันอย่างเต็มที่ โปเชตติโน่ให้สัมภาษณ์หลังจากเชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 ในเกม FA คัพรอบ 4 เมื่อวันศุกร์ที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาว่า ผมตกใจกับข่าวนี้มากๆ เพราะตอนแรกผมกำลังทำงานอยู่นิดหน่อย ในช่วงก่อนที่จะเริ่มเตะ แต่แล้วผมก็มาเจอข่าวนี้ ผมเสียใจมากๆ เพราะเอาแค่ตอนนี้เราก็คิดถึงเขากันแล้ว ที่จริงตอนที่ผมโดนท็อตแนมปลดน่ะ เขาก็เป็นคนแรกที่ส่งข้อความมาหาผมเลย ตอนนี้ผมยังไม่มีโอกาสได้ส่งข้อความหาเขาน่ะนะ แต่ผมจะมีโอกาสได้ขอบคุณเขาและแสดงความเคารพต่อเขาอย่างใกล้ชิดในวันพุธนี้ที่แอนฟิลด์ ผมคิดว่างานที่เขาทำได้กับที่ลิเวอร์พูลมันยอดเยี่ยมมากๆ เราทุกคนจะคิดถึงเขา แต่เขาสมควรได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ ได้พักสักนิด และได้อยู่ห่างจากวงการนี้สักหน่อย ใช่ผมคิดว่านี่เป็นข่าวอันน่าเศร้าสำหรับวงการฟุตบอล เขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยม เป็นคนที่ดี และเป็นโค้ชชั้นยอด วงการฟุตบอลอังกฤษจะคิดถึงเขาและลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ